สวัสดีครับเพื่อนๆ มาเบิ่งหน่อไม้นะครับว่าจะได้พอแกงบ่ มีบ่หลายหน่อนะครับ บ่ได้ใส่ฝุ่น เดี๋ยวต้องเอาปุ๋ยคอกมาใส่นะครับ ให้ออกหน่อเยอะๆ กอนั้นก็บ่มี ปลูกไว้สามกอ ไว้สามกอไว้ใส่ลำ เดี๋ยวจะตัดออกนะครับ ให้เหลือบางๆ หน่อนี่ก็ยาวแล้ว ยาวแล้วบ่เอา ไว้ใส่ลำ ส่วนย่านางนี่เยอะเลยเพื่อนๆ นะครับ งามนะครับ ต้นน้อยนานี่คุ้มหมดเลย ต้นบักเขียบนี่มีแต่เครือย่านางคุ้มหมด เดี๋ยวต้องตัดออกนะครับ ให้เขาอยู่เป็นสัดเป็นส่วนนะครับ เนี่ย แล้วก็ปู๊นนะครับ ขึ้นไปข้างบนอีกด้วยครับ ลามขึ้นไปในต้นไม้พุ้นครับ สูง <laughs> เป็นต้นแคนนะครับ ตัดลง เพราะว่าอยู่ในเขตแดนนะครับ แล้วก็มีหลายย่านางเยอะนะครับ เดี๋ยวดอกดินจะชำใส่ถุงยาง ถุงดำนะครับ เพื่อจะนะครับนำไปขายตลาดนัดสำหรับผู้ที่อยากได้นะครับ จะตัดตรงไหนเขานะครับ กองฟางก็อยู่นี่นะครับ นี่นะครับ ปุ๋ยชั้นยอดนะครับ เอามาใส่ไก่เขาก็เขี่ย อ๋อ นี่ครับ ตรงนี้เครือเขานะครับ ไก่เขี่ยดินมาถม เขาก็เกิดรากเกิดเหง้านะครับ ดอกดินจะมาเอาใส่ถุงดำนะครับ ชำใส่ถุงดำ เลี้ยง แล้วก็ขายนะครับ ขายให้พี่น้องผู้เพิ่นอยากได้เนาะนะครับ คิดว่านะครับ จะมีคนซื้อนี่นะครับ นี่นะครับ เราตัดตรงที่มีรากนะครับ แล้วก็ชำใส่ถุงดำ เยอะนะครับ ลามไปถึงพู้น นี่เป็นป่าข่านะครับ เป็นป่าข่ายาวไปถึงพู้นแล้วครับ ดอกดินจะโละออกเอาไว้จักสองกอนะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็จะปลูกแคกับต้นน้อยนานะครับ เพื่อจะปลูกผักหวานนะครับ จะปลูกผักหวาน เดี๋ยวก็จะเอาเม็ดผักหวานมาเสียบตรงเหง้าต้นบักเขียบนะครับ หรือน้อยนาภาษากลางนี่แหละเนาะ นะครับ ครับ จะปลูกยาวไปข้างกำแพงนะครับ แนวต้นกล้วยไปนี่นะครับ ไปถึงพู้นละครับ สุดฮั้วนี่ 52 เมตร 52 เมตรนะครับ ปลาข่า ดอกดินตัดไปใส่ หลายคนก็จะสงสัยนะครับ ดอกดินตัดไปใส่หลุมหมักนะครับ หลุมหมักปุ๋ย ส่วนต้นกล้วยกับขนุนนะครับ ต้นกล้วยนะครับ ที่บ่ได้กินหน่วย บ่ได้กินปีนะครับ เขาขึ้นโคน ดอกดินก็จะขุดข่าออก แล้วก็เอาปุ๋ยคอกนะครับ มาถม ถมเหง้านะครับ เอาดินที่ขุดหลุมอินทผลัมมาทับเหง้า แล้วก็ตามด้วยปุ๋ยหมัก แถวนี้ก็จะนะครับ ไล่เรียงๆ มา เรียงมาออกจากกำแพง แนวกำแพงมาประมาณ จะปลูกแคกับชะอมนะครับ ส่วนข่านี่ก็จะเอาออก ก็จะทับเหง้ากล้วยนะครับ เอาดินมาทับเหง้ากล้วย เอาปุ๋ยมาทับเหง้ากล้วย เพื่อปรับสภาพนะครับ ต้นกล้วยใหม่นะครับ ให้เขาเจริญงอกงาม นี่แหละครับ ถ้าขึ้นโคนเราจะบ่ได้ผลผลิตนะครับ ตามที่ดอกดินว่านะครับ ต้นจะผอมแล้วก็หักครึ่งนะครับ มะนาวก็ส่วนหนึ่งนะครับ ตรงนี้ดอกดินจะลกมะนาวออกนะครับ จะปลูกอินทผลัมสองแถว แล้วก็ช่วงระหว่างกลางนะครับ ระหว่างกลางแถวอินทผลัมตรงนี้ก็นะครับ จะเป็นกระเจียวนะครับ ดอกกระเจียว พันธุ์เกษตร สายเพชรน้ำผึ้งเนาะพี่น้องนะครับ จะปลูกตรงนี้ ได้หญ้าออกแล้ว นี่เป็นหญ้าที่เหนียวนะครับ เหนียวและขยายพันธุ์เร็วนะครับ หญ้าหวายเครือนะครับ เขาจะเกิดรากตามข้อ ตามข้อ ตามข้อนะครับ แล้วก็เมื่อเขาตัดข้อเขาจะติดอยู่กับดิน แล้วก็เกิดใหม่ แตกกอใหม่นะครับ ลักษณะนี้เป็นอีหยังที่ขุดยากนะครับ ปราบยาก เพราะว่าสวนดอกดินบ่ได้ใช้สารเคมีนะครับ ต้นมะนาวเขาแก่นะครับ อายุเขาหลายปีนะครับ เป็นมะนาวตอน แล้วก็ดอกดินบ่ได้ตัดแต่งกิ่งนะครับ นอกจากบริโภคเองแล้วก็ขายนะครับ ให้พี่ให้น้องผู้เพิ่นซื้อเอาไปปรุงอาหารแล้วก็เก็บนะครับ ยามในบ้านเฮานะครับ มีงานบุญแจกข้าว บุญบวช หรือบุญต่างๆ นะครับ เฮาก็เอามะนาวที่เฮามีนะครับ ในช่วงที่เฮาบ่ได้เก็บขาย เฮาก็เก็บเอาไปโฮมบุญ แล้วก็ต้นมะม่วงนะครับ เป็นพันธุ์ที่บ่ค่อยแซ่บปานใด กิ่งนี้นะครับ กิ่งนี้เป็นอกร่องนะครับพี่น้อง นี่จะเห็นรอยเสียบยอดนะครับ เป็นอกร่องนะครับ แล้วก็กิ่งนี้นะครับ กิ่งที่เป็นพุ่มอยู่ด้านล่างนี่จะเป็นสามฤดู ส่วนต้นแม่ของเขานี่ก็จะเป็นมะม่วงพื้นบ้าน ส่วนยอดนี่นะครับ บ่เจริญเติบโตปานใดนะครับ แต่ก็ให้ผลผลิตปีละลูกนะครับ เป็นพันธุ์ R2E2 นะครับ จะเห็นร่องรอยการเสียบยอดนะครับ เสียบยอดไว้ ดอกดินบ่ได้เสียบกับลำต้นนะครับ เสียบตามง่าตามกิ่ง อกร่องนี่แทงยอดใหม่นะครับ ปีหน้าเฮาก็จะได้ยอดเพิ่มขึ้นอีก ก็จะตัดต้นแม่ทิ้งนะครับ แล้วก็เอายอดมาเสียบ เพื่อบ่ให้มะม่วงนี่นะครับ ต้นสูงเกินไป พาพี่น้องมาชมสวนนะครับ มะนาวกะดกอยู่เด้อพี่น้องนะครับ ถึงจะต้นแก่นะครับ เพราะว่าด้านล่างก็จะมีเศษฟางนะครับ แล้วก็มูลสัตว์ในคอกนะครับ ดอกดินมีเยอะก็เลยได้เอามาใส่ เป็นแป้นพิจิตรนะครับ กำลังได้น้ำฝนนะครับ ได้น้ำฝนเขาก็จะติดลูก มีลูกตลอดปีนะครับ มีลูกกินตลอดปี เพราะว่าดอกดินจะย้ายออกแล้วนะครับ ก็บ่ได้บำรุงปานใดนะครับ ปกติแล้วก็จะเอาน้ำหมักมาฉีดพ่นเพื่อบำรุงใบนะครับ บำรุงหน่วย ก็ปล่อยให้เขาตายเองนะครับ ลักษณะนี้ครับพี่น้องนะครับ ดอกดินจะปล่อยให้เขาตายเอง เพราะว่าอีก 6 เดือนดอกดินจะลงอินทผลัม แล้วก็ระหว่างนี้ก็จะเป็นกระเจียวนะครับ ดอกกระเจียว เดี๋ยวจะขุดมาเลยนะครับ ขุดยกเหง้ายกเหง้ามาแล้วก็วางนะครับ เฮ็ดเป็นคูร่องกลาง แบ่งน้ำลงมาตรงนี้ แบ่งน้ำมาตรงนี้ ออกไปข้างรั้ว แล้วก็อันนี้คือไหลนะครับ ไหล ต้นไหลหรือต้นกกพี่น้องเอิ้นคือกันบ่ครับ ถ้าดอกดินเอิ้นผิดก็ต้องขออภัยครับ เผื่อไว้สานกองข้าวนะครับ กองข้าว สานกองข้าว นี่แหละครับ ดอกดินก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ นะครับ ทีละนิดทีละหน่อย นี่ก็จะเอาโบกมาเรียงนะครับ เรียงรอบต้นอินทผลัมนะครับ ใส่โบกนะครับ เรียงรอบต้นไปเรื่อยๆ นะครับ รอบต้นอินทผลัม แล้วก็เอาพวกผักสวนครัวต่างๆ นะครับ ปลูกในโบกรอบต้นเลยนะครับ แล้วก็เฮ็ดน้ำหยดลงไป เราก็จะได้ผลประโยชน์จากน้ำในสองอย่างนะครับ สองอย่างก็คือพืชในโบก แล้วก็อินทผลัมต้นนี้นะครับ โบกอยู่รอบๆ ก็จะเฮ็ดน้ำหยด ระบบน้ำหยดนะครับ รอบ ส่วนในโบกนี้ เฮาก็จะได้พืชผักสวนครัวที่เฮาต้องการจะปลูกนะครับ เฮาจะปลูกแบบใดเฮาก็หามาปลูกนะครับ นี่นะครับ ที่ดอกดินนะครับ ขยายพันธุ์ไว้ก็คือหอมเลย หอมเลยนี่จะได้อยู่สี่โบกนะครับ สี่ท่อ สี่วง อินทผลัมก็เริ่มนะครับ เข้าสีแล้วครับ ต้นนี้ แต่อีกต้นหนึ่งยังบ่ทันเข้าสีครับ ต้นนี้ พี่น้อง ต้นนั้นบ่ทันเข้าสีนะครับ ต้นนั้นพันธุ์สีเหลืองนะครับ ต้นนี้พันธุ์สีแดงนะครับ เหลืออยู่สองจั่น ทั้งหมดมีสามจั่น ส่วนหน่อก็เริ่มตอนแล้วครับ หน่อที่บ่ได้ตอนก็จะสับแยก แล้วก็เอามาชำในถังครับ ขอบคุณเพื่อนๆ นะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจดอกดินด้วยดีเสมอมา พ้อกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ดอกดินพาพี่พาน้องชมสวนแล้ว อำลาพาจากก่อน พ้อกันนะครับ ในคลิปต่อไปเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ